เราสามคนนะคะ เป็นเพื่อนรักกันค่ะ
เราเลยแบบกล้าที่จะพูดความจริงใส่กันใช่ไหมนะอีปากแดง
ใช่ค่ะอ้วน
เธอถูกสร้างมาเพื่อฉัน ฉันถูกสร้างมาเพื่อเธอ
เจ้าของแกเจ้าชู้อ่ะ
อ่อยมัน แล้วถ้ามันจีบแกกลับนี่นะ ก็แสดงว่ามันเจ้าชู้จริง
มันเอาขามาเขี่ยฉันเนี่ยแล้วมันก็ อ่อยฉันนะ
ๆโคตรเลวอ่ะ
มันใช่ไหม
มึงนั่นแหละ
ถ้าอยากให้เป็นพ่อของลูก ผมก็พร้อมนะครับ
ขอถอดเสื้อได้ไหมครับ
ผู้ชายพูดค่ะ ต้องเป็นผู้ชายเจ้าชู้
เอ้ากูก็พูดค่านะ
ไม่ใช่ แกเป็นตุ๊ด
เออ กูลืม
Bad Friends The Series เริ่มตอนแรก อังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ทางช่อง GMM25